กล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb หรือ JWST ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนทายาทของกล้อง Hubble เลย แต่ว่าทรงพลังกว่ามาก เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือหลักการการรวมแสงที่ทำให้มันพิเศษนี่แหละค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นคือ กล้องนี้ชื่อตามเจมส์ อี เว็บอดีตผู้อำนวยการนาซาปล่อยตัวไปเมื่อปลายปี 2021 เป็นความร่วมมือหลายชาติเลยนะคะ NASA ESA ของยุโรป แล้วก็ CSA แคนาดา ตอนนี้ก็ลอยอยู่ที่จุด L2 ไกลจากโลกมากประมาณ 1.5 ล้านกิโลเมตร แล้วก็ใช้แสงอินฟราเรดเป็นหลักในการสังเกตการณ์ตรงนี้ล่ะค่ะทำไมต้องอินฟราเรด มันสำคัญยังไงกับภารกิจคะ
ครับ การใช้อินฟราเรดเนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพราะมันช่วยให้ JWST ทำภารกิจหลักๆ ได้ อย่างแรกสุดเลยคือการมองย้อนเวลาครับ มองไปให้ไกลที่สุด ศึกษาแสงแรก ๆ เลย คือแสงจากกาแล็กซียุคแรกเริ่ม หลังบิ๊กแบงนู่นเลย ซึ่งแสงจากวัตถุไกลขนาดนั้นเนี่ย พอเดินทางมาถึงเรา มันจะถูกยืดออกด้วยการขยายตัวของเอกภพ ก็คือกลายเป็นอินฟราเรดไปแล้วครับ
อ๋อค่ะ เหมือนแสงมันโดนยืด
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างอินฟราเรดเนี่ย มันมองทะลุพวกกลุ่มฝุ่นหนาๆในอวกาศได้ดีกว่าแสงที่ตามองเห็น
อ่ะฮะ
ทำให้เราศึกษากระบวนการเกิดดาวฤกษ์เกิดดาวเคราะห์ที่มันซ่อนอยู่ในเนบิวลาได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ที่น่าตื่นเต้นมากๆ คือ เรื่องวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ
หาองค์ประกอบเหรอคะ
ครับ เพื่อจะหาสัญญาณที่อาจจะบ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นน้ำหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป้าหมายใหญ่มากครับ
ฟังดูภารกิจยิ่งใหญ่ เครื่องมือก็ต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เห็นว่ากระจกหลักนี่คือหัวใจสำคัญเลยใหญ่มาก
ใช่เลยครับ กระจกหลักนี่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6.5 เมตร
ๆ โห ใหญ่กว่าฮับเบิลเกือบ 3 เท่าเลยนะคะ
ครับ แล้วมันไม่ใช่กระจกแผ่นเดียวนะครับ แต่เป็นกระจกเบริเลียม เคลือบทองคำบริสุทธิ์รูปหกเหลี่ยม 18 ชิ้นเอามาต่อกัน
เคลือบทองด้วย
ครับ เพื่อสะท้อนอินฟราเรดได้ดีที่สุด ความใหญ่ขนาดนี้แหละครับ ที่เป็นกุญแจของหลักการรวมแสง
การรวมแสง
ใช่ครับ Light Gathering คือแนวคิดมันตรงไปตรงมามาก ยิ่งพื้นที่รับแสงใหญ่เท่าไหร่ ก็ยิ่งรวบรวมโฟตอนหรืออนุภาคแสงได้มากเท่านั้น พอรวมแสงได้เยอะ ก็ทำให้เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลมากๆ จนแสงริบหรี่ หรือวัตถุที่มืดมากๆ ได้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ เหมือนตาเราที่กลางคืนมองเห็นดาวได้ไม่กี่ดวง แต่กล้องโทรทรรศน์เหมือนมีดวงตาที่ใหญ่กว่ามากๆ ก็เลยรวมแสงได้เยอะกว่า
ถูกต้องเลยครับ เทียบง่ายๆ คือ ตาเราเป็นหนึ่งเท่าฮับเบิลรวมแสงได้ดีกว่าตาเราประมาณ 40,000 เท่า
40,000 เท่า
แต่ JWST นี่ กระโดดไปถึงประมาณ 100,000 เท่าเลยครับ โดยพื้นที่กระจกเกือบๆ 25 ตารางเมตร แล้วไม่ใช่แค่ขนาดนะครับ คุณภาพกระจก การเคลือบทองอย่างที่บอกก็สำคัญมากๆ
ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ รวมแสงได้ดีก็จะเห็นได้ไกลขึ้น เห็นวัตถุที่มืดกว่าได้ แล้วก็เห็นรายละเอียดชัดขึ้นครับ การเพิ่มพลังตรงนี้มันเปิดประตูสู่การสังเกตการณ์ในระดับที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยจริง ๆ
แล้วผลงานที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ ตอบโจทย์ความสามารถที่ว่าไหม มีอะไรที่ JWST ค้นพบแล้วแบบว้าวบ้างคะ
โอ้โหมีครับ มีเยอะเลย อย่างเช่น การค้นพบกาแล็กซีที่อาจจะเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยเจอกันมา อายุราวๆ 13.5 พันล้านปีนะครับ นั่นคือภาพจักรวาลหลังบิ๊กแบงแค่ไม่กี่ร้อยล้านปีเอง
โห ย้อนไปไกลมาก
ครับ แล้วก็มีการยืนยันครั้งแรกเลยว่า เจอก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ
จริงเหรอคะ นี่ก้าวสำคัญเลยนะ
ใช่ครับ เป็นก้าวสำคัญมากในการศึกษาองค์ประกอบดาวเคราะห์อื่น ๆ ยังมีภาพถ่ายเนบิวลาอย่างเสาแห่งการสร้างสรรค์ที่เคยเห็นจากฮับเบิลแต่พอเป็นภาพอินฟราเรดจากเว็บนี่ คมชัดกว่าเดิมมาก เห็นดาวเกิดใหม่ข้างในเต็มไปหมดเลยครับ
สุดยอดเลย
มันก็ยืนยันว่า JWST ทำหน้าที่เป็นเหมือน Time Machine ย้อนดูอดีตได้จริง ๆ แล้วก็วิเคราะห์บรรยากาศดาวเคราะห์ได้ตามเป้าหมาย
นอกเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเบื้องหลังก็น่าทึ่งนะคะ การพับกระจกใหญ่ขนาดนั้น กับแผงกันความร้อนที่ใหญ่เท่าสนามเทนนิส เข้าไปในจรวดได้แล้วไปกางออกในอวกาศสำเร็จนี่แบบไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ ซับซ้อนมาก ๆ
แล้วหลักการรวมแสงนี่ฟังดูเหมือนเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ เหมือนจะมีการทดลองง่ายๆ จำลองหลักการนี้ได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ ก็มีคนทดลองใช้พวกกระจกโค้ง หรือวัสดุสะท้อนแสงง่ายๆ อย่างฟอยล์แสดงให้เห็นหลักการพื้นฐานได้เหมือนกันครับ ก็เป็นงานย้ำว่าถึงเทคโนโลยีจะซับซ้อน แต่หลักฟิสิกส์พื้นฐานก็ยังเป็นแกนอยู่
ค่ะสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้กล้อง JAMES WEBB ก็คือเหมือนเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยนะคะ ในการสำรวจอวกาศ ด้วยกระจกที่ใหญ่มาก แล้วก็ความสามารถในการมองเห็นด้วยแสงอินฟราเรดทำให้มันเป็นเหมือนเครื่องย้อนเวลา พาเราไปสำรวจกำเนิดของจักรวาล การเกิดดาว แล้วก็ การค้นหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตนอกโลก
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ
ค่ะ
คือด้วยความสามารถของ JWST ที่วิเคราะห์บรรยากาศดาวเคราะห์นอกระบบได้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเจอหลักฐานที่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆ เลยว่า มีสิ่งมีชีวิตพื้นฐานอยู่จริง ๆ เช่น เจอองค์ประกอบทางเคมีที่แบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้บนดาวเคราะห์ดวงอื่น สังคมโลกเราจะตอบสนองยังไง มุมมองที่เรามีต่อตัวเองต่อจักรวาลมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ นี่อาจจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราอาจจะต้องเริ่มเตรียมตัวหาคำตอบกันในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ